อันหนึ่งวันทูที่
สวัสดีครับ วันนี้มาทำแกงเขียวหวานหมูนะครับทุกคน
อ่าโอเค
เดี๋ยวจะครับ
รอมันเดือดกันนะครับ
ไปกันต่อครับ
โอเค เอาใส่แกงเขียวพริกแกงไปเลยครับใส่ใส่เลยครับใส่ให้หมดเลยครับ
หมดเลยครับ
อ่าคนเลยครับพี่ตีคนเลย เก่งมากครับอันนี้พี่ตีนะครับ เอาปิดเพลงนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ เฮ้ย ต้องปิดลิขสิทธิ์ปิดเพลงแป๊บนึง อ่าเอาครับ โอเค ได้ยังเดี๋ยวรอรอให้มัน โอเค เดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงนะครับ โอเคพี่ตีพี่ตีในช่วงนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่นี้มีน้ำตาลรสดี
อ่ารสดีแล้วก็มีผงชูรสหน่อยนึง
ครับแล้วก็น้ำตาลนะครับ
ครับแล้วก็มี น้ำอ่ารสดี โอเคครับใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป
ใช่ครับ ใส่
อ่าเก่งมากครับ
คนก่อนครับ
ครับคนคนครับ เก่งมากอ่าแล้วคนปิติคนนะครับปิติคนนะครับปิติคน เก่งมากครับพี่ตีวันนี้ที่พี่ตีทำอะไรนะครับ
แกงเขียวหวานหมูครับ
โอเค อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ เอาครับพี่ตีกลิ่นหอมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หอมยังครับ
หอมหอมมากนะครับ
หอมมาแล้วไปเอาหมูครับไปเอาหมู เอาหมูมาใส่ครับเอาหมูใส่
นี่ครับ ลองใส่ครับ
อ่าหมูใส่ให้หมดแล้วครับเทไปเลยครับพี่ตี อ่า โอเคพี่ตี รวนเลยครับรวนเลยครับ โอ้โห จับจับดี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 ครับดีดี อ่า ครับโอเค อ่าพี่ตีใส่ ซีอิ๊วซีอิ๊วฝาเขียวนะครับ ฝาเขียวนะครับ
มา
ใช่ครับใส่เลยครับใส่เลย เก่งมาก ใส่ฝาเขียวไป โอเคครับพอ โอเค อ่าพี่ตีรวนนะครับนี่รวนนะพี่ตีรวนอยู่นะครับ โอเค เก่งมากรวนให้หอมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคพี่ตีรวนนะครับรวน โอเคได้แล้วครับพี่ตีเอากะทิมาเติมครับกะทิตรงนู้นมีเติมครับมาเติมครับเติมให้หมดเลยครับลูก โอเคเติมให้หมดแล้วครับเยี่ยมเก่งมากอ่าพี่ตีคนเลยนะครับ ตะล่อมตะล่อมมันลูกตะล่อมตะล่อมเออเดี๋ยวมันจะคาวนะครับ โอ้ยตีเก่งจังเลย อืม โอเคเอาพี่ตีเปิดฝาครับ อ่าพี่ตีชิมไปรอบครับชิมไปรอบหนึ่ง ผ่านไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคใส่มะเขือครับเอามะเขือใส่เลย มะเขือใส่ครับมะเขือใส่ เทไปเลยครับเทไปเลย โอเค เอาเกลี่ยๆให้มันให้มันมันท่วมน้ำ อ่ะพอพอไม่ต้องคนครับไม่ต้องคนพอปล่อยปล่อย โอเค ปิดฝาครับมาปิดฝา โอเค เอาไปตีดูครับเดือดยังครับ
เดี๋ยวแล้วครับ
อ๋อเดือดแล้วครับใช่ไหมโอเค
คน คนนิดหน่อย
แล้วพี่ตีไปเอาใบโหระพามาใส่แล้วครับ
นี่ครับ
โอเคใบโหระพาใส่ครับ โอเค เอาคนครับ โอเค โอ้นี่ครับลูกอิ่มเจริญครับ โอเคน่ากินไหมครับ
น่ากินมากเลยครับ
อ่ะพอแล้วครับ
ปิดฝา
ปิดแก๊สเลยครับปิดแก๊ส ปิดแก๊สเลยครับปิดแก๊สเลย
นี่ครับ
เยี่ยม
ดูครับ นี่
นี่ไหนดูดิ โอ้โห โชว์หน่อย โอเคครับลูกอิ่มเจริญเรียบร้อย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
ครับสวัสดีครับ